เครื่องอ่านบาร์โค้ด 2 มิติพร้อมขาตั้ง ZEBRA DS4608 จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเครื่องอ่านบาร์โค้ดจากแบรนด์ ZEBRA นะครับรุ่น DS4608 นะครับมาพร้อมกับขาตั้ง สามารถสแกนได้ทั้ง 1 มิติและ 2 มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ด EAN13 นะครับโค้ด 128 โค้ด 39 QR Code หรือว่า Data Matrix ก็สามารถสแกนได้ ใช้งานได้สะดวกรวดเร็วนะครับและยังมีความสามารถในการอ่านบาร์โค้ดที่มีรอยขีดข่วนนะครับบาร์โค้ดที่มีความชำรุดก็สามารถอ่านได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับค่าป้องกันมาตรฐานนะครับ IP52 มีค่า Drop Test ที่ 1.8 เมตร ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานแคชเชียร์นะครับ งานชำระบิลค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ รวมไปถึงธุรกิจขนส่ง หรือว่าคลังสินค้านะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ทั้งความรวดเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการสแกนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ก่อนอื่นนะครับ เราเชื่อมต่อเครื่องสแกนบาร์โค้ดเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาตั้งค่า Enter Key ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่า Enter Key นะครับ ข้อมูลมันจะเรียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูก่อนนะครับ มันจะเรียงกันไปแบบนี้นะครับ เราก็ต้องตั้งค่าก่อนนะครับ โดยการตั้งค่านะครับ ก็ใช้คู่มือที่ให้มาในกล่องนะครับ เราก็เปิดไปที่หน้านี้นะครับ set default enter key barcode นะครับ นี่นะครับ สแกนที่ barcode ตัวนี้นะครับ add an enter key นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสแกนดูนะครับ ตอนนี้ก็ enter ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบาร์โค้ดชุดนี้นะครับ จะมีบาร์โค้ดแล้วก็ QR code แล้วก็ Data Matrix นะครับ เดี๋ยวเรามาลองบาร์โค้ดที่มันมีรอยขีดข่วนบ้างครับ บาร์โค้ดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพนะครับของเจ้า DS4608 ตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ทั้งความรวดเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการสแกนนะครับ รวมไปถึงการสแกนบาร์โค้ดที่มีความชำรุดเสียหายนะครับ ก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ POSPAK นะครับ www.pospak.com นะครับ Line Official Account นะครับ @pospak นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 020263361-2 POSPAK ยินดีให้บริการครับ